You can put your arms around, arms around, arms around what's already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me see I was wrong for everything you've done.
สวัสดีครับมาพบกับช่างเบนซ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เรามาที่ระบบ test เสียงก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้อยู่ในรุ่น บี พี สาม นะครับ อยู่ในโทนสีดำหน้าเทานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามา test หาปัญหาต่างๆนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันก่อนนะครับ ว่าตู้ใบนี้ได้อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เพจบนนะครับ เป็นเพจไฟนะครับ สีดำสวยๆเลยนะครับ ไฟสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ ก็คือจะมีไฟเพจแล้วก็ไฟหน้าตู้นะครับ volume เป็นแบบเงานะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือลูกค้าเพิ่มเป็นปีใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มีทั้ง in และและ out นะครับ อันนี้เราจัดให้เลย มีจอแจ้งสถานะของแบตนะครับเนาะมาดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้าก็มีอะคริลิกโชว์หลังดอกแบบนี้นะครับ หลังดอกเราก็ติดโลโก้ให้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้เป็นสีสีขายดีนะครับ สวยนะครับ ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นยอดนิยมเลยนะครับ ตัวตู้เป็นสีดำนะครับนะครับ เรามีติดตะแกรงนะครับ ตรงรูพอร์ตแล้วก็เสียงแหลมให้ด้วยนะครับ ข้างๆเรามีมือจับให้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นไฟสองระบบด้วยนะครับสามารถที่จะสับไฟแบตกับไฟบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าตู้ใบนี้เสียงจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
You can put your arms around, arms around, arms around what's already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me see I was wrong for everything you've done, done, done.
ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ รุ่นนี้รุ่น บี พี สาม นะครับ สามารถเลือกสี นะครับ เลือกได้เลยนะครับ อยากได้สีอะไรนะครับ ใบนี้เริ่มต้นที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้า เซตนี้นะครับ ตามที่รีวิวเนี่ย ก็คือลูกค้าเพิ่ม บี พี มาอีกห้าร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มไฟสองระบบอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เนาะ ถ้าใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับ